อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ได้ยินได้ยิน โอเคครับพูดถึงเรื่องงานก่อนละกันออมมาร่วมเปิดตัวแก๊สรถยนต์ส่วนตัวแล้วเราใช้แก๊สหรือเปล่าครับ
ส่วนตัวแล้วไม่ได้ใช้รถแก๊สค่ะ แต่ว่ามีความสนใจที่จะใช้อยู่แล้ว เพราะว่า โอ้ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็แพง บางทีเราขับรถไปทำงานไปไหนมาไหนเราก็เกือบจะไม่ไหวเนาะ เดือนเดือนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ามาฟังพูดถึงเรื่องราวของข้อการใช้การใช้งานว่าปลอดภัยพอสมควรแล้วนี่มีมีใจคิดจะใช้แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มี มีใจคิดจะใช้แล้ว เพราะว่าแต่ก่อนแบบเรา จ เราชอบคิดว่า เฮ้ย แบบมันไม่มีความปลอดภัยอะ แต่ว่านี้เรา เรา เรามีความมั่นใจได้ว่า เออ มีสถานบริการ หรือว่ามีแบบมีศูนย์ มีอุปกรณ์ที่แบบว่าได้มาตรฐานยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเลยไหมครับเป็นถังแก๊ส
อาจจะกลับไปเปลี่ยนเลยค่ะ <laughs> เพิ่งได้รถคืนด้วย
ครับอ่ามาถึงเรื่องอ่ะได้รถคืนเป็นไงบ้างครับ
เออ
ค่ะ
ผม
ก็โอเคค่ะ ต เออ สบายใจก็ใช้ ใช้แล้ว ใช้รถคันนี้ต่อไป แล้วก็เอารถไป ไปเช็ก ไปเปลี่ยนกุญแจ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีอะไรในรถที่แบบว่าเสียหายอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อ มีค่ะ เป็นของผู้หญิง ของนักแสดง เวลา คือออมชอบเก็บของไว้ในรถค่ะ พวกแบบว่า เอ่อ แว่นตา ตุ้มหู รองเท้า เครื่องสำอาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นของผู้หญิง ๆ ค่ะ
คือหายไป
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวรถอะไรได้รับความเสียหายอะไรบ้างไหมครับออม
ก็มี เวลารถออมจะ ออมจะติดกล้องถอยหลังอะค่ะ เขาก็เหมือนตัดสายที่เป็นแบบที่เราสามารถดูดู
ที่กะออกออกถูกต้อง
ดูกล้องข้างหลังได้อะ
แต่เห็นลังทีแรกก็ลังเลว่าจะใช้รถต่อหรือว่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจตกลงว่าใช้รถต่อไหมครับผม
ตอนนี้ยังใช้ต่อค่ะ
แล้วคิดว่าจะใช้ต่อไปไหมยังมีความกลัวมีความระแวงอะไรอยู่ไหมครับ
เออ
อืม คือตอนนี้ยังไม่กล้าไปล้างรถในคาร์แคร์เลยค่ะ ล้างรถที่บ้านเอง
เออเออ แล้วอนาคตจะตัดสินใจใช้รถต่อหรือว่าจะซื้อใหม่คะออมสำหรับรถคันนี้
ยังไม่แน่เลยค่ะ แต่ว่าทาง ทางที่บ้านก็บอกว่า เออ อยากให้เปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เราก็ยัง ยังใช้คันนี้ไปก่อนดีกว่า
ตะตะขิดตะขวงใจอะไรไหมครับว่ารถเราเคยโดนลักขโมยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการขับไปไหนมาไหนเนี่ย ทุกคนก็จะมามุงดูรถเรา นี่ไงนี่ไงรถคันนี้ไงแบบว่า
เออเออเออ ที่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปซื้อหวยกันบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างงี้มากกว่า
เห็นตอนแรกที่เจอรถแล้วโดนสวมทะเบียนไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ก็ เอ่อ โดนสวมทะเบียน ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไป ไปเจอทะเบียนรถเราจริง ๆ อะ ซ่อนอยู่ใต้ ใต้รถอะค่ะ คือตรง ตรงที่เก็บล้อแม็กอะค่ะ พอเราเปิดขึ้นมา อ้าว ทะเบียนเราถูก ถูกยัดอยู่ในนั้น
แต่เรื่องของระบบบัญชีอะไรไม่มีปัญหาใช่ไหมครับหมายถึงระบบทะเบียนอะไรเขาไม่ได้เปลี่ยน
อืม อ๋อ ยัง ยังไม่ได้ทำเรื่องอะไรยังไงเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องตลกนิดหนึ่งคือ <chuckles> เสร็จ
ครับ
ยังไง
ปุ๊บเนี่ยรถทะเบียน เอ๊ย ทะเบียนที่สวมเนี่ย หวยออกค่ะ
อ๋อ
งวดนั้น เอ่อ บางคนซื้อก็ถูก ถูกกันไปนะคะ
แต่ส่วนตัวเราไม่ได้ซื้อคนใกล้เคียง
ไม่ได้ซื้อ
<chuckles>
พูดค่ะถามถึงคนร้ายนิดนึงค่ะว่าจับได้หรือยังอะไรยังไง
เออๆ
ตอนนี้ยัง ยังจับไม่ได้นะคะ แต่ว่าคือคุณตำรวจเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทิ้งคดีนี้อะค่ะเห็นว่าเขาก็สืบต่อไปอะค่ะ
อืม โดยส่วนตัวเราจะตามคดีให้ถึงที่สุดไหมครับ Aom หรือว่าจะหยุดตรงนี้ ถ้าเราได้รถแล้วหรือยังไง?
อ่า ไม่ ไม่ได้หยุดหรอกค่ะ ก็ ก็คือตาม ติดตามข่าวมากกว่า
อืม
แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของทาง
ตำรวจ
ตำรวจไป
อืม
แล้วเราก็คอยฟังข่าว คอยอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เขาให้ความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หลังจากที่เราได้รถมาแล้ว?
อ๋อ ก็ ก็มีบ้างอะค่ะ มีบ้าง
อือๆ
แต่ว่าก็ยัง ยังไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นขั้นตอนของ ของเขาอะค่ะ
มีอะไรเป็นจะฝากบอกสำหรับคนใช้รถใช้อะไรอย่างนี้ไหมครับผม
ก็ฝากบอกให้ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของ เอ่อ มิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ให้ ให้ระวังนิดหนึ่งค่ะว่า ว่าเมื่อมีเคสอย่างออมขึ้นมาเนี่ย จะเอารถไปจอดที่ไหน ว่าจะเอาไปล้างที่ไหน หรือแม้กระทั่งการรับรถบริการวาเลต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือระวังนิดหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัย ความไว้ใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคน คนที่เขาจ้องจะเอารถเรากับคนที่เราคอยระวังเนี่ย บางทีมันก็ไม่ไหวนะ ใช่ค่ะ
ค่ะหลายคนมองว่าหลังจากเอ่อเกิดเหตุการณ์รถออมหายไปแล้วเหมือนกับว่าเหมือนเอ่อเรื่องเนี้ยทำให้เราได้โชคคือแบบมีงานเกี่ยวกับรถพุ่งเข้ามาตลอดเลย
อย่างวันนี้อะเหรอคะ <laughs> ก็
<laughs>
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าเหมือนอะไร เหมือน เหมือนทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ในสิ้นปีอะค่ะปีใหม่
อืม
ๆ ก็คือออมก็อยากจะแบบ เออ รับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามา หรืออะไรอย่างเงี้ยอะค่ะ
ก็ยังใช้รถคันนี้ลุยงานต่อไป
ใช่ค่ะ
โอเคอย่างวันนี้ขับมาไหมครับคันนี้
อ๋อ วันนี้ไม่ได้ขับมาค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับถามถึงเรื่องงาน
อาถามถึงเรื่องละครหน่อยแล้วกันครับ Aom มีกระแสว่าเราจะเซ็นสัญญากับทางช่อง สาม มีผู้ใหญ่มาคุยทาบทามอะไรกับเราไหมครับ?
เหรอคะกระแสจาก
มี
อืม
อ่า
ไหนเหรอคะ <chuckles>
ๆ ทางช่อง ช่องสาม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาคุยอะค่ะ แต่ว่าก็คือผู้ใหญ่เขาก็ยัง
อ๋อ
ยังมีงานป้อนให้
อืม
ไม่ ป้อนให้ออมเรื่อย ๆ อะค่ะ
ผู้ใหญ่มีเรียกเข้าไปคุยอะไรบ้างไหมครับ
ยัง ยังไม่ได้มีการเรียกเข้าไปคุยเรื่องสัญญา
อืมแล้วมีเกินเกินหรือมีแบบเข้าเข้ามาบ้างไหมอะไรเงี้ย
เออ ๆ
ยังไม่ได้คุยเลยตอนนี้ ทำงานอย่างเดียว เลย
โดยส่วนตัวถ้าสมมุติมีผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสังกัดไหนก็แล้วแต่ ถ้ามาแนะนำมาคุยเรื่องละครเรายินดีสนใจไหมครับ?
ก็ยินดีที่จะ ที่จะทำงานด้วยอะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง
อืมๆ
ต้องดูในเรื่องของรายละเอียด อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็
อือ ๆ ๆ
เอ่อ อายุก็ระดับหนึ่งแล้ว <chuckles>
อือ ๆ ติดขัดไหมครับออม เพราะหลายคนส่วนใหญ่นี่ถ้าเล่นภาพยนตร์แล้วจะกลับไปเล่นละครค่อนข้างยากและไม่เหมาะ อะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวเราติดไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้?
อ๋อก็ ก็ไม่ได้ติดค่ะ
อือ ๆ ๆ
คือถ้าเกิดมีงานดี ๆ ให้ทำก็ยินดีทำค่ะ <chuckles>
แต่ถ้าเกิดเขาแบบผู้ใหญ่บอกว่าอ่าจะเอาเราเข้าเซ็นสังกัดเลยแบบให้อยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ ก็ ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่เอ็นดูเรา หรือว่ารักเราอยากให้เราทำงานด้วยก็ดีใจ
อืม เราจะตัดสินใจเซ็นเลยไหมครับหรือว่าจะอยากอิสระแบบไหนอะไรเงี้ย
อันนี้ยังไม่ ไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวต้องคุยกับทางพี่ผู้จัดการด้วยเลย
อืม
แต่ตอนนี้ ณ ปัจจุบันเรายังไม่ได้ติดสัญญาอะไรกับใคร
ยังไม่ได้ติดค่ะ มีมีแค่สัญญาทางต่างประเทศ
อืม
ไม่ได้มีในประเทศไทยอะ
อืม
แล้วใจเราอยากแบบอยากเซ็นอยากมีสังกัดดูแลอะไรไหมครับ
อืม สองจิตสองใจอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้ แบบเราก็ เราทำงานไปเรื่อย ๆ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมี มีผู้ใหญ่ทาบทามมา เราก็ต้องต้องคิดดู
อืม อ่ะถามถึงเรื่องผลงานมางดีกว่าล่าสุดมีผลงานอะไรบ้างครับออมภาพยนตร์หรือว่าอะไรแบบ
ค่ะ ตอนนี้จะมีละครค่ะ น่าจะได้ชมกัน อ่า กุมภานี้ หนึ่ง กุมภานี้ พรพรหมอลเวงค่ะ ต่อจากแรงปรารถนา
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์เรื่องจุดนัดพบช่อง สาม วันเสาร์ค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมี อ่า ซีรีส์ทางช่อง True Asian Series เรื่อง Autumn in My Heart
ถือว่ามีงานอยู่มาเรื่อยๆ
ก็ ก็พอมีค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ